สวัสดีครับผมทวีศักดิ์กับรายการ Telescope Channel นะครับจุดที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับก็คือศาลาหมอบุญส่งนะครับที่ที่เรามาเลือกตรงนี้เพราะว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่พวกเราเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนักดูนกทั้งหลายเนี่ยจะมามาถ่ายนกอพยพตัวหนึ่งที่ชื่อว่านกแซวสวรรค์นะครับซึ่งเป็นนกที่สวยงามแล้วก็ผมเชื่อว่าคนที่ดูนกอ่ะคนที่ถ่ายนกเนี่ยจะมาเก็บภาพนกชนิดนี้กันอยู่ตลอดนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นพิเศษอีกจริงๆครับผมมีผู้ร่วมรายการอีกสองท่านนะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นกูรู ดูนกเลยนะครับก็ท่านแรกเป็นพี่พี่ภากรนะครับเราเรียกว่าพี่จุ๋มแล้วกันนะพี่
ครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งนี่ พิเศษจริงนะครับเพราะท่านเนี่ยเป็นอดีตนายกสมาคมอนุรักษ์นก และธรรมชาติแห่งประเทศไทยนะครับท่านเป็นคนแรกเลยนะครับที่ตั้งสมาคมนี้ขึ้นมาแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นนักดูนกด้วยนะครับแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้ง BirdLife Club นะครับซึ่ง บทบาทของ คลับหรือสมาคมนี้ก็คือพา คนที่สนใจเรื่องนกและก็เรื่องธรรมชาติเนี่ยนะครับมา ศึกษานกและก็ธรรมชาติในสวนพุทธมณฑลแห่งนี้นะครับ บุคคลที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับก็คืออาจารย์สุธีสุภรัฐวิกรนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ที่อยากจะ สนทนากับอาจารย์นะครับสิ่งแรกที่อยากจะ เรียนถามอาจารย์นะครับว่าไอ้นกที่ที่ผมเกริ่นนำไปแล้วก็คือนกแซวสวรรค์เนี่ยนะครับอาจารย์ซึ่งตรงจุดที่เรานั่งเนี่ยก็มีคนมาพบแล้วก็มาถ่ายรูปลงเยอะเลยนะครับ ที่มาที่ไปของชื่อเนี่ยทำไมมันชื่อแซวสวรรค์ครับอาจารย์
ไปที่แซวสวรรค์
ใช่ครับ
อ่า เอาชื่อภาษาอังกฤษก่อนดีไหม
ครับ
ชื่อภาษาอังกฤษเนี่ย ใช้ Paradise Flycatcher
อืม
Paradise แปลว่าสวรรค์
ครับ
Flycatcher คือนกจับแมลง
อืมอืม
คือในอดีตเข้าใจว่าเป็นนกจับแมลง ก็เลยใช้ Flycatcher แต่ทำไมต้องมีคำว่า Paradise เพราะว่าหางมันยาว ก็ทำให้
อ๋อ
นักปักษีวิทยาเนี่ย นึกถึง Bird of Paradise คือนกกระเวกที่นิวกินี
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขามีขนตะโพกที่ยาวมาก
ครับ
อันนั้นก็คือใจชื่อว่า Bird of Paradise เพราะว่า รายงานแรกที่ฝรั่งได้เนี่ย มันได้จากนกสตัฟซึ่งชาวพื้นเมืองตัดขาออก
อืม
แล้วเอาตัวนกมาประดับศีรษะ เป็นเครื่องประดับ
อืม อืมอืม
พอฝรั่งเห็นคิดว่านกชนิดนี้มันไม่มีขา มันถ้าไม่มีขา มันต้องบินอย่างเดียว มันควรจะอยู่บนท้องฟ้าก็คือสวรรค์
ครับ
เขาเลยเรียกมันว่า Bird of Paradise
อ๋อ
คราวนี้เนี่ย พอนกชนิดอื่นที่มีขนหางยาวเนี่ย ฝรั่งก็เลยเอาคำว่า Paradise มาใส่
อืมอืม
อย่างนก สังสารหางบ่วงเนี่ย
ครับ
มันก็ได้ชื่อว่า Paradise เหมือนกัน ชื่อวิทยาศาสตร์มันก็ใช้มี Paradise อยู่ด้วย
อ๋อครับ
หรือ อย่างนกกระเต็นที่หางยาวมากๆก็เรียกว่า Paradise Kingfisher
อืมอืม
อันนี้ไม่พบในเมืองไทย
อืมอืม
แบบเนี้ย มันนอกจาก นกแล้วที่มีปลาด้วย อย่าง Paradise Fish เนี่ย มันเป็นปลาวงเดียวกับปลากระดี มันก็มีครีบหางที่ยาว ใช่อันนั้น
อะไรที่ยาวๆเขาเลยตั้งชื่อให้เป็นสวรรค์
ใช่ใช่ปลาหนวดพราหมณ์เนี่ย
ครับ
ก็ได้ชื่อว่า Paradise Threadfin แบบเนี้ย
ครับ
คราวนี้ไอ้นกจับแมลงชนิดเนี้ย นกจับแมลงกลุ่มเนี้ย มันก็เลยได้ชื่อ Paradise Flycatcher นั่นคือตอนนั้น แต่พอมาวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ แล้วมันไม่ใช่นกจับแมลง
อ๋อ
นกจับแมลงเนี่ยมันอยู่ Family Muscicapidae
ครับ
พอวิเคราะห์แล้วไม่ใช่นกจับแมลงปรากฏว่า เชื้อสายมันอยู่วงวานเดียวกับอีกา แล้วตั้งวงใหม่ชื่อว่า
อืม
Monarchidae
ครับ
ใช่ อันนี้อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษแต่นี้ชื่อภาษาไทยเนี่ย มันยังไม่มีชื่อนี้ในภาษาไทยเพราะนั้นแซวสวรรค์เนี่ย นายแพทย์บุญส่งเป็นคนตั้ง ตอนนี้ที่มาของการตั้งเนี่ย นายแพทย์บุญส่งเขาไม่ได้บอก แต่สันนิษฐานว่า แซวเนี่ย น่าจะมาจากนกแซงแซว
อือฮึ
เพราะนกแซงแซวจะมีหางยาว
ครับ
สวรรค์ก็น่าจะมาจากมีคำว่าพาราไดซ์
อ่าอ่าฮะ
ก็เรียกว่านกแซวสวรรค์อันนี้
เสือสวรรค์อ๋อ
พอได้แซวสวรรค์ก็คือชื่อกลุ่ม ก็ได้นกแซวสวรรค์แล้ว อันนี้ก็เลยเรียกนกแซวสวรรค์ ใช่
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่านกชนิดนี้เนี่ย เขาเรียกอะไรเป็นญาติกับอีกามากกว่าที่จะเป็นญาติกัน
อยู่วงวานเดียวกับอีกา
วงการกับอีกานะครับ แล้วเอ่อที่เราเจอเนี่ยอาจารย์ตรงตรงเนี้ยมันจะมีมีคนรายงานมาทั้งสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลทำไมมันมีสองสีอาจารย์
สีขาวสีน้ำตาลเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น
ครับ
นกชนิดเดียวกัน
อือฮึ
แต่นกชนิดนี้ ขนชุด จะมีสองแบบ คือถ้าตัวเมียเนี่ยขนชุดมีแบบเดียวคือสีน้ำตาล
ครับ
แล้วก็หางขนหางคู่กลางไม่ยาว
ครับ
แต่ถ้าตัวผู้เนี่ยขนชุดมีสองแบบก็คือ สีน้ำตาลเหมือนตัวเมียก็จริงแต่ว่าขนหางยาวเนี่ยเป็นตัวผู้
อือฮึอือฮึ
หรือขนชุดสีขาวแล้วก็หางยาวหางยาวอันนี้ขนชุดมีสองแบบ คืออันนี้เป็น polymorph ไม่ใช่ เป็น dimorphic
เดมอ
คือขนชุดสองแบบ
ครับ
แต่ว่าขนชุดสีขาวเนี่ย สันนิษฐานว่า เป็นนกตัวผู้ที่อายุมาก
ครับ
เพราะว่า เราไม่เคยเจอ นกวัยรุ่นนก วัยอ่อนที่แบบมีขนสีขาวเนี่ยเจอแต่ขนสีแดงๆสีน้ำตาล
อ๋อครับ
ในสันนิษฐานว่า ถ้าอายุมากแล้ว ขนมันอาจจะเป็นสีขาว แบบนั้น คราวนี้ตัวที่บินอพยพมาเนี่ย ก็น่าจะเป็น แซวสวรรค์หัวดำ เพราะว่าแซวสวรรค์หัวเทาเนี่ย มันจะมีเป็นนกประจำถิ่นอยู่ที่ภาคใต้
อ๋อ
เพราะนั้นก็เลยเข้าใจว่าน่าจะเป็นหัวดำ
ครับ
ใช่แล้วก็ ขนสีขาวเนี่ย มันจะเห็นก้านขนสีดำด้วย
อืมอืมฮึอืมฮึ
ไม่ใช่ ขาวอย่างเดียว
อ๋อถ้าถ้าดูดีๆมันจะมี
เห็นก้านขนสีดำดูในภาพเนี่ยเห็นก้านขนสีดำชัดอะไรแบบนี้
สีดำด้วยนะ อ๋อ ครับ
ใช่
ครับ แล้วที่อาจารย์บอกว่ามันเป็นนกอพยพเนี่ยมันอพยพมาจากไหนอาจารย์พอพอบอกเราได้ไหมครับ
ลองชื่อภาษาอังกฤษมันใช้อามูใช่ไหม
ครับ
อามู อามู Paradise Flycatcher อามูนี่ก็คือ แม่น้ำอามู
อือฮึ
อยู่ในไซบีเรีย
โอ้โห
บริเวณนั้นคืออามูแลนด์
ครับ
ก็คืออยู่ในไซบีเรียก็คืออพยพมาจากไซบีเรีย
อือฮึ
แต่ไซบีเรียเนี่ย มันเป็นป่าไทก้าไทก้าคือป่าสน
ครับ
ก็อพยพมาจากบริเวณนั้น
อืม
เป็นหลัก
แล้วเหตุผลที่มันอพยพลงมานี่เพราะอะไรฮะอาจารย์
เมื่อกี้บอกว่า มัน ผสมพันธุ์ทำรังไข่ที่ไซบีเรียใช่ไหม
ครับ
ไซบีเรียเนี่ย พื้นที่นั้นมันเป็น เขตไทก้า
อือฮึ
คือป่าสน
ครับ
ช่วงฤดูหนาว หิมะตก
อ๋อ
ช่วงหิมะตกเนี่ย มันไม่มีที่หาหากิน
ครับ
อากาศหนาวเย็นอยู่ไม่ได้
ครับ
และอาหารก็หายาก เพราะนั้นนก ก็ต้องบินอพยพลงใต้มีน้อยชนิดมากที่
อืมอืม
จะเป็นนกประจำถิ่นที่นั่นถึงแม้หิมะตกก็อยู่ได้
อืม อื
แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะบินอพยพลงใต้ช่วงนั้น
ม
ก็บินอพยพมา ถ้าหากเป็นนกอพยพผ่านเนี่ยก็คือจะบินมาก่อน
ครับ
จะ อาจจะแวะประเทศไทยแล้วก็แวะ แต่จะไม่ค้างฤดูหนาวในประเทศไทย
อืม
ก็ลงใต้ไป
ครับ
แต่อย่างแซวสวรรค์เนี่ย ก็ มันจะค้างฤดูหนาวในประเทศไทย แต่ส่วนใหญ่จะค้างทางภาคใต้
อืม
แต่ภาคอื่นเนี่ยปกติแล้วมันแค่อพยพผ่าน
ครับ
ที่พุทธมณฑลเนี่ยก็คืออพยพผ่านเหมือนกัน
อืมอืม
อาจจะอยู่แค่สองสามวัน แล้วก็ลงใต้แต่บางคนอาจจะบอกว่า
ครับ
ก็บางทีก็เจอหลายๆวันนี่อาจจะเป็นคนละตัวกันก็ได้
อ๋อ
เพราะว่า แต่ละตัวที่เห็นความยาวห่างมันก็ไม่เท่ากัน
อืมครับ
ใช่มันไม่ใช่อพยพมาตัวเดียว มันอพยพมาทีก็หลายๆตัวใช่ไหม
สมมติว่าจุดหมายปลายทางของเขานี่ก็คือจริงๆก็อยู่ที่ภาคใต้
ก็มาเลเซียอินโดนีเซีย
มาเลเซียอ๋อไปถึงนู่นเลยโหจากไซบีเรียข้ามไปถึงอินโดนีเซียเลยนะครับ
ใช่ ก็มันแวะ
อ่าฮะ
แวะเติมเสบียง
อ๋อที่เขามานี่คือมาแวะเติมเสบียงที่นี่
ใช่ก็คือต้องหากินแวะหากินไปเรื่อยๆ
ครับ อ๋อแสดงว่าเราก็จะเจอแค่ช่วงสั้นๆแค่นั้นเองเนาะไม่ได้เจอตลอด
ใช่ที่ที่พุทธนนท์
งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับพี่จุ๋มนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ว่าไอ้นกตัวนี้เนี่ยพี่จุ๋มผมเชื่อว่าพี่จุ๋มเคยเจอแหละเคยเคยเคยเจอมาก่อนใช่ไหมครับพี่จุ๋มเจอในในในสวนพุทธมณฑลนี่ กี่ครั้งแล้วครับพี่
คือต้องว่าในอดีต
ครับ
ก่อนนะว่า <coughs> ผ่านมาเนี่ย ผมก็จะไปเจอที่ชายทะเลลางจันทร์
อ่าฮะ
บางปูนะครับ
ครับ
ส่วนพุทธมณฑลเนี่ยเจอไหม ก็ล่าสุดเราก็เจอแต่ส่วนที่เราเจอวันนั้นเนี่ยเจอที่บริเวณสวนเวรุวัน
ครับ
นะครับ
อืม
ทีเนี้ย นกนกอพยพนอกเหนือจาก นกแซวสวรรค์แล้วเนี่ยนะครับเวลาเรามาเดินที่สวนพุทธมณฑลเองเนี่ยเราก็ยังได้เจอนกเด้ารม ดงนะครับ
ครับ
เจอนกจับแมลงตะโพกเหลือง
อ่า
เจอทั้งตัวผู้และตัวเมีย
ครับ
หรืออย่างวันนี้เองเนี่ยซึ่งมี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 รายการ Bird Walk ที่เราพาสมาชิกมาเดินดูเนี่ยเราก็ยังเจอนก เอ่อจับคา
อืม
เราก็ยังเจออยู่
ครับ
นะครับ
อย่าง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 แซวสวรรค์เนี่ยพี่จุ๋มเจอทั้งสองสีเลยไหมครับทั้งขาวทั้งน้ำตาลเลยไหม
คือ ที่พุทธพุทธมณฑลเองเนี่ยผมมาโชคร้าย
อือฮึ
เราเจอแค่เฟสเดียวคือสีน้ำตาล
อือฮึ อ๋อครับ
ส่วนสีขาวเนี่ย ในวันที่เรามาเนี่ยไม่เจอแต่ก็มีคนรายงานว่ามาเจออีกวันอีกอีกวันวันต่อมานะครับ
ครับ อือฮึ ที่บางปูนี่ก็เจอสีน้ำตาลเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อสีขาวนี่พี่พี่จุ๋มยังไม่ยังไม่เจอ
แต่แต่ตัวที่เราเจอเนี่ย <coughs> หางเขายังสั้นอยู่
อ๋อ
นะครับ
ครับครับแล้วก็กลับมาที่อาจารย์สุธีอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับทีนี้เอ่ออาจารย์ครับพอมันไปถึงเอ่อแถวมาเลเซียแถวอินโดนีเซียเนี่ยเอ่อแล้วเขาจะกลับมาอีกทีตอนไหนครับอาจารย์
ช่วงฤดูร้อน
ฤดูร้อน
ประมาณเดือนมีนา
อ๋อแล้วเขาจะจะแวะที่นี่อีกไหม
อ่า อาจจะไม่แวะ
ครับ
คือ มันเรายังไม่มีแบบข้อมูลเยอะไง
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าแวะประเทศไทยแน่อาจจะอีกด้านหนึ่งอาจจะทางด้านตะวันออก
ครับ อืม
ใช่อันนี้มันด้านด้านตะวันตก
ครับ ถ้างั้นก็ต้องต้องคอยติดตามนะว่า
ประมาณด้านตะวัน ใช่ใช่ใช่
เพื่อนๆเราที่ดูก็จะรายงานกันเข้ามาใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ทีนี้เอ่อพวกเราคิดเหมือนผมไหมว่าเออ คำถามหนึ่งที่ขึ้นมาก็คือมันจำเส้นทางได้ยังไงอาจารย์พอจะอธิบายให้เราได้ไหมครับ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณล้วนๆเลย
ใช่ ใช่ หมายถึงศาสวรรค์นะ
ครับ
ใช้สัญชาตญาณ
อืมฮึอืมฮึ
ก็ อาจจะสืบทอดแบบลูกหลานน่ะต่อๆกันมาว่า มันต้องมาเส้นนี้เส้นนี้เงี้ย เพราะว่าลักษณะภูมิแผนธรรมชาติภูมิประเทศเป็นแบบนี้ แต่ว่าถ้าเกิด ภูมิประเทศเปลี่ยนต้นไม้เปลี่ยน เส้นทางอาจจะเปลี่ยนนะ
อืมครับ
ใช่ ชาวสวรรค์ บินอพยพตอนกลางคืน
อ่าฮะ
ใช่อพยพกลางคืนไม่ใช่กลางวัน
เอ๊ะแล้วแล้วแล้วอย่างนี้โทษนะ <coughs> แล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับเชิญเชิญครับพี่
เอ่อเวลาเขาบินอพยพมาเนี่ยเขาบินอพอพยพมาแค่ตัวเดียวเป็นกลุ่มหรือว่ารวมกับนกชนิดอื่นด้วย
เดี่ยว เดี่ยว
อ๋อเดียวๆเลยเหรอครับ
แซวสวรรค์อพยพเดี่ยว
อืม
แล้วแต่ชนิดถ้าเป็นนกอื่นอาจจะอพยพเป็นเป็นฝูง
เป็นฝูงนะฮะ
อันเนี้ยอพยพเดี่ยว
แต่ชนิดนี้มาเดียวๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อือฮึ ทีนี้ผม ก็ สงสัยอีกคำถามหนึ่งอาจารย์ว่าทำไมมันจะต้องเข้ามาในในเมืองคือคือส่วนพุทธมณฑลเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นในเมืองนะทำไมมันไม่เข้าไปในป่าหรือสักหรือสักที่
ไม่เราต้องคิดอย่างนี้ว่า ก่อนที่มนุษย์จะเข้ามาเนี่ย
อือฮึ
ทุกที่มันเป็นป่าหมด
อ๋อ
แล้วมันก็อพยพ
ครับ
มาแบบนี้มาตั้งนานแล้ว
อืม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 อ๋อเป็นเส้นทางปกติเขาอยู่แล้ว
ใช่แต่พอมนุษย์เอาพื้นที่ป่าเขาเนี่ยไปทำอย่างอื่น
ครับ อือฮึ
เพราะนั้นพื้นที่ป่ามันเปลี่ยนไป เขามาได้มันก็อยู่เฉพาะตรงที่เป็นหย่อมป่าหรือมีใกล้เคียงกับป่า
ครับ
ถึงมา
อ๋อ
เราจะไปคิดแบบ ทำไมมาในเมืองอะไรเงี้ยเราต้องคิดว่า เขามาตั้งนานแล้ว ก่อนที่มนุษย์จะเข้ามา
อืม ครับ อ๋อ
นี่แหละคือ อันนี้มันเป็นเหตุผล เพื่อการอนุรักษ์ด้วย นู้นเราเราคิดที่จะอนุรักษ์นกเนี่ยเราต้องคิด เราต้องคิดประวัติก่อนเลยว่าก่อนมนุษย์เข้ามา มันเคยมาอยู่ตรงไหนผ่านอะไร
อือฮึ
ตอนนี้ถ้าเกิดเราจะอนุรักษ์เขาเนี่ย เมื่อปัจจุบัน สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนเงี้ยเราจะต้องทำยังไง ให้มันถ้าเกิดอพยพมาแล้วมันมีที่อย่างเช่น พุทธมณฑลเนี่ย เขาจะคงความเขียวไว้แบบนี้ตลอดไปหรือเปล่า
ครับ
หรือมันจะต้องมีอาคารอะไรเพิ่ม
อือฮึอือฮึ
ทำอะไรให้เปลี่ยนอ่ะเพราะอย่างเมื่อก่อนเนี่ยอย่างมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาเนี่ยต้นไม้มันจะเยอะมากแต่พอตอนหลังเนี่ย พออาคารมันเยอะขึ้น นกอาจจะไม่แวะแล้ว
อืมอือฮึอือฮึ
คือ มนุษย์จะเอาตัวเองเป็นหลัก จะไม่ได้คิดถึงนกด้วย
โอเคเคลียร์มากเลยครับอาจารย์เพราะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพวกเราช่วยกันได้หมายถึงคนที่ไม่ไม่ได้ดูนกด้วยนะครับก็คือยังไงก็ตามอ่าเขาเรียกอะไรนะสิ่งแวดล้อมหรือหรือสถานที่แบบนี้นะครับเราก็ควรจะเอื้อกับสิ่งแวดกับสิ่งมีชีวิตอื่นด้วยนะครับวันนี้นะครับเราได้ความรู้มากเลยนะครับเกี่ยวกับเจ้านกตัวเล็กๆที่สวยงามตัวนี้นะครับก็คือนกแซวสวรรค์ซึ่งผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่า ตัวเล็กๆแค่นี้นะครับบินมาจากไซบีเรียแล้วก็ลงไปถึงอินโดนีเซียเลยนะครับแล้วก็ค่อยบินกลับตอนช่วงหน้าร้อนนะครับซึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ ทั้งคน เป็นนักดูนกนะครับหรือว่าเป็นคนที่ทั่วๆไปที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูนกเนี่ยก็จะได้ได้รู้ว่าจริงๆแล้วสิ่งแวดล้อมที่ที่เราจะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อกับกับสิ่งมีชีวิตอื่นเนี่ยก็สำคัญนะฮะซึ่ง สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์สุธีนะครับกับพี่จุ๋มนะครับมากเลยนะครับแล้วก็ ฝาก รายการของ Telescope Channel นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้จบ แค่นี้ไปก่อนนะครับเจอกัน อี พี หน้าว่าจะเจออะไรแล้วเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรนะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ